ความ smart ของนักเรียนประจำทิวไผ่งาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราเป็นนักเรียนประจำผมนายพันธการวีเวชสกุลครับ
ผมปวีณ บวรพิทักษ์ครับ
ผมวัฒนยูคุณพรพิเชษฐ์ครับ
ก็วันนี้นะครับพวกเราสามคนเนี่ยได้รับทุนสนับสนุนจากนครหลวงการไฟฟ้านครหลวงนะครับ เป็นจำนวนเงิน 30,000 บาท ได้รับเงินมาสนับสนุนในการปลูกป่าชายเลนนะครับ โดยผมจะให้คุณวัฒนยูนะครับ แนะนำว่าความอยากของพวกเราในการทำกิจกรรมนี้มันเป็นยังไง
ในตอนแรกนะครับ พวกเราก็ยังไม่ได้รู้ว่ามีโครงการดีๆแบบนี้อยู่ แต่ว่าครูประจำกลุ่มของพวกเราเนี่ยได้นำโครงการนี้มาเสนอ แล้วก็กระตุ้นให้เราเห็นแบบปัญหาของป่าชายเลนในปัจจุบันนะครับว่ามันเป็นยังไง ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันเป็นระดับประเทศครับ แล้วเราอ่ะเป็นแบบหน่วยองค์กรเล็กๆ ที่จะสามารถช่วยให้โครงการนี้สำเร็จไปได้ พวกเราก็เลยเกิดความอยากทำขึ้นมาครับ
แล้วก็ต่อไปนะครับ คุณปวีจะมาบอกว่า โครงการที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยเราประสบความสำเร็จได้อย่างไรครับ
ก็ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นจากคุณครูประจำคือคุณครูดุลดีกับคุณครูวรพจน์นะครับ ที่ให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำครับ แล้วก็การแก้ไขปัญหาครับผม
ก็คือเป้าหมายของเราในแต่ละเดือนนะครับ คือเขาได้กำหนดมาว่าระยะเวลาของการดำเนินกิจกรรมคือ 4 เดือนนะครับ ก็พวกผมได้วางกิจกรรมแต่ละอันเนี่ยเป็นขั้นเป็นคอยเหมือนเป็นขั้นบันไดที่จะคอยให้สร้างจิตสำนึกในการรักป่าชายเลนขึ้นมานะครับ
กับแม่ผมเรื่องนี้นะครับ แม่ผมก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้ติดโครงการเพราะว่าในการร่วมกิจกรรมของเรียนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ได้ประสบการณ์ เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตในวันข้างหน้าได้ครับผม
เป็นนักเรียนประจำกับการที่อยู่ที่บ้าน ไม่ต่างอะไรกันเลยครับ เพราะว่าอยู่ที่หออยู่ที่โรงเรียนประจำมีทั้งแหล่งความรู้ที่ดี แล้วก็กีฬาที่ครบถ้วนนะครับ
ส่วนของผมนะครับ การอยู่หอพักการอยู่นักเรียนเป็นนักเรียนประจำชายนะครับ กับการอยู่ที่บ้านนะครับ คือมันก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับ คืออยู่ที่บ้านก็มีดีด้านหนึ่งอยู่ที่หอพักชายก็มีดีด้านหนึ่งนะครับ คือเราก็สามารถหาข้อได้เปรียบที่เราจะได้จากการอยู่หอพักชายได้ครับ
แล้วก็นำกลับไปใช้ในอนาคตวันข้างหน้านะครับว่า
ใช่ครับ
ครับควรจะไปใช้ในอนาคตยังไงได้บ้างครับ เกิดวันข้างหน้าเราไม่มีผู้ปกครองหรือว่า ไม่มีใครที่ช่วยเหลือเราได้แล้วควรจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงในอนาคตข้างหน้าครับ
ก็อย่างที่คุณปวีได้บอกนะครับ ก็คือว่าเราสักวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่ด้วยตัวของเราเองนะครับ คือเป็นนี่เป็นการเป็นขั้นเล็กๆในการที่เราฝึกในการใช้ชีวิตก็ร่วมกับสังคมนะครับ
นะครับ
ในการใช้ชีวิตในวันข้างหน้านะครับเราก็ต้องมีระเบียบวินัยที่มากขึ้นแล้วหอพักเนี่ยก็ช่วยฝึกเราตรงนั้นคือเวลาขึ้นหอเนี่ยครับก็ต้องเป็นเวลากินข้าวก็ต้องกินพร้อมกัน จะตื่นเช้ามาก็ไม่มีคนจัดเตียงให้ครับไม่เหมือนที่บ้านครับแบบตื่นมาก็สะบัดตัวไปเลย แต่ที่นี่ก็ต้องทำเองหมดเลยครับผม
ใช่ครับโดยครูของพักชายก็จะเป็นเหมือนแม่แบบที่หล่อหลอมพวกเราให้เป็นคนดีในวันข้างหน้าครับ
ใช่แล้วครับ
ช่วยฝึกเราว่าควรทำยังไงทำผิดควรแก้ไขยังไงหรือว่าช่วยปรับปรุงแบบให้ความให้ข้อคิดหรือว่าเสนอแนะต่างๆให้ดีขึ้นมากครับ
แล้วถ้าอยู่หอนะครับเราก็จะมีโอกาสในทำกิจกรรมกับเพื่อนๆมากขึ้นเช่นเราสามารถทำโครงการแบบนี้ได้อีกเรื่อยๆ
ใช่ครับ
สามารถเล่นกีฬาด้วยกันมีความสนิทกันมากขึ้น แบบสนิทกันไม่ใช่แบบสนิทกันแต่ในกรุงเทพครับแบบหลายจังหวัดเช่นเชียงใหม่เชียงรายอย่างนี้ก็มีครับ
ใช่ครับและนั่นก็คือประโยชน์ของ